เดือดกลางงานโปรโมทไฟ โดยเป็นการก่อเรื่องระหว่างพ่อของทีโอฟีโม โลเปซกับพ่อของจอร์จ คัมโบโซส โดยทั้งคู่นั้นได้ถูกควบคุมตัวออกจากงานโปรโมทไฟ หลังก่อเหตุทะเลาะวิวาทจนเกือบวางมวยกันเอง ถือว่าเป็นการแย่งซีนในงานโปรโมทไฟเลยก็ว่าได้ สำหรับเหตุการณ์ต้นเรื่องนั้นเกิดขึ้นในงานโปรโมทไฟครั้งล่าสุดของทางโลเปซกับคัมโบโซส โดยระหว่างงานก็มีการพูดคุยเกทับอีกฝ่ายกันไปมา แต่พูดไปพูดมาความเดือดดาลระหว่างตัวนักมวย ดันถูกถ่ายโอนไปยังพ่อของพวกเขาแทนซะงั้น โดยพ่อของโลเปสนั้นได้ตะโกนใส่คอมโบโซสที่กำลังชกล่อเป้าโชว์สื่อมวลชนในงานอยู่ ทำให้พ่อของคอมโบโซสได้ด่าสวนกลับไป ก่อนเขาจะเดินเข้าไปผลักอกของพ่อของโลเปสอย่างรวดเร็ว โดยเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้บรรดาเจ้าหน้าที่ของแมทรูมตลอดจนแฟรงค์สมิธที่เป็น ซี อี โอ ของแมทรูมต้องรีบเข้ามาห้ามทัพสองคุณพ่อ จนอะไรอะไรมันวุ่นวายกันไปหมด จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ถูกควบคุมตัวออกจากงานโปรโมทไฟท์ไปทันทีนั่นเอง